สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องเล่าในตำนาน ที่กลายเป็นเรื่องที่หลายคนพยายามค้นหา และหลายภาคส่วนเองก็มองต่างมุมกันไป บางส่วนมองว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะมองไปในอีกแง่มุมหนึ่งครับ ดินแดนแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดี ภายใต้ชื่อว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคืออะไร อยู่ที่ไหน แน่นอนครับว่ากันว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นดินแดนอาถรรพ์ที่มีคำร่ำลือกันมาอย่างยาวนาน ว่าณที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความลี้ลับ เป็นดินแดนที่พร้อมจะกลืนกินชีวิตมนุษย์ที่สัญจรผ่านไปมา ไม่ว่าจะเป็นการโดยสารด้วยเรือเดินทะเล หรือแม้แต่เครื่องบินที่บินอยู่เหนือน่านน้ำแห่งนี้ ก็สามารถถูกกลืนกินลงไปภายใต้ท้องทะเลได้อย่างไร้ร่องรอยครับ เรื่องราวอันน่ากลัวเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ 200 กว่าปีมาแล้ว นับตั้งแต่ปีคศ 1800 จนถึงปีคศ 1976 ที่ว่ากันว่าระหว่างนั้นมักจะมีเหตุการณ์แปลกๆ น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่เสมอครับ อย่างเช่นวันดีคืนดีก็มีเรือลำหนึ่ง และเครื่องบินอีกลำ หายสาบสูญไปในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ ซึ่งถ้านับกันเป็นจำนวนผู้โดยสารที่สูญหายไปนั้น รวมถึงลูกเรือก็รวมๆแล้วกว่า 2,101 คนเลยทีเดียว และหากย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น สำหรับพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ ว่ากันว่ามีเนื้อที่ราว 1.14 ล้านตารางกิโลเมตร หรือ 4.4 แสนตารางไมล์ ซึ่งจะมีอยู่ระหว่างจุด 3 จุดด้วยกัน ได้แก่เปอร์โตริโก ปลายสุดของรัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกา และเกาะเบอร์มิวดา ซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก และดินแดนในปกครองของสหราชอาณาจักร มีพื้นที่ครอบคลุมช่องแคบฟลอริดา หมู่เกาะบาฮามาส และหมู่เกาะแคริบเบียนทั้งหมด ส่วนจุดสำคัญที่สุด และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายก็คือ จุดปลายสุดของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั่นเองครับ ซึ่งส่วนปลายนี้จะครอบคลุมตั้งแต่ชายฝั่งแอตแลนติกของไมอามี่ ซานฮวนเปอร์โตริโก และเกาะเบอร์มิวดา ด้วยเหตุว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นตามแนวชายฝั่งด้านใต้ โดยรอบหมู่เกาะบาฮามาส และช่องแคบฟลอริดาครับ ในยุคสมัยนั้น มีเรื่องเล่ายาวนานถึงพื้นที่ดังกล่าวว่า เป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่ค่อนข้างหนาแน่นที่สุดในโลก แน่นอนครับว่าช่วงนั้นจะมีเรือต่างๆผ่านจุดนี้กันเป็นประจำ เพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองท่าทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป รวมถึงหมู่เกาะแคริบเบียน ในสมัยนั้นนอกจากเรือพาณิชย์แล้ว ก็ยังมีบรรดาเรือสำราญที่ผ่านพื้นนี้มากมายพอสมควร ตามเส้นทางเดินเรือแล้ว เรือเที่ยวเองก็มักจะมุ่งหน้าไป และกลับระหว่างฟลอริดากับแคริบเบียนกันอยู่เป็นปกติ และแน่นอนว่า นอกจากเป็นช่องทางเดินเรือสำคัญแล้ว ยังเป็นพื้นที่ซึ่งมีการสัญจรทางอากาศอย่างหนาแน่น ทั้งอากาศยานพาณิชย์และส่วนตัว ซึ่งมุ่งหน้าไปยังฟลอริดา แคริบเบียน และทวีปอเมริกาใต้ ที่น่าประหลาดใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ โดยพื้นที่แล้วไม่ได้มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนชื่อของมันแต่อย่างใด และไม่ทราบที่มาที่ไปชัดเจนเลยว่าทำไมจึงขนานนามที่นั่นกันว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่อย่างไรก็ดี ในภายหลังบางคนก็เริ่มเรียกที่นั่นกันว่า ดินแดนปีศาจหรือสามเหลี่ยมปีศาจตามเรื่องราวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นของมันครับ ว่ากันว่าเรื่องเล่าในตำนานของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้น ได้ถูกบันทึกและขนานนามขึ้น ในราวปีคศ 1960 ซึ่งในขณะนั้นได้มีคำกล่าวเล่าลือกันไปทั่ว ถึงอันตรายของดินแดนปีศาจแห่งนี้ จากการหายสาบสูญอย่างไม่มีวันกลับมาในหลาย ๆ เหตุการณ์ในช่วงเวลานั้น และจากการบันทึกของกองเรือยามฝั่งสหรัฐ และบริษัทประกันภัยทางทะเล บริษัทประกันภัยเรือเดินสมุทรและเครื่องบิน ยังเคยได้จัดให้มีสถิติความสูญหายอย่างผิดปกติในอาณาบริเวณนี้ขึ้น โดยได้มีการบันทึกสถิติของบริษัท Lloyd's of London ซึ่งเป็นบริษัทรับประกันภัยเดินเรือสมุทรเอาไว้ในขณะนั้นว่า ช่วงรอยต่อระหว่างปีคศ 1963 จนถึงปีคศ 1973 ช่วงเวลานั้นได้มีเรือในประกันของบริษัทจำนวน 60 ลำ รวมผู้โดยสาร 900 คน ได้หายสาบสูญไปในบริเวณน่านน้ำเบอร์มิวดาแห่งนี้ครับ โดยเฉพาะในปีคศ 1967 เพียงปีเดียว ได้มีเรือทะเล เรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ หายสาบสูญไปอย่างลึกลับเป็นจำนวนมากถึง 15 ลำด้วยกัน และว่ากันว่าทั้ง 15 ลำนั้น ไม่มีการส่งสัญญาณ SOS หรือส่งสัญญาณวิทยุขอความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น ตามตำนานการเล่าลือที่ถูกบันทึกไว้จนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอัศจรรย์ที่สุดแล้ว เพราะไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน หนำซ้ำยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนาน และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เรือทั้ง 15 ลำนั้น เป็นเรือขนาดใหญ่ ที่มีอุปกรณ์และเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์สารพัดที่สามารถช่วยในการเดินเรือแบบทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นวิทยุสื่อสาร เรดาร์นำร่อง โซน่านำร่องต่างๆ ซึ่งภายหลังการหายสาบสูญไปอย่างไร้สาเหตุและร่องรอย ยามชายฝั่งก็ไม่ได้ละเลยในการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด ทุกหน่วยงานและทุกฝ่าย แทบจะมีการปูพรมการค้นหาอย่างต่อเนื่องยาวนาน นับเดือน แต่ทุกอย่างก็ไม่สำเร็จผล พาการประสบความล้มเหลวในการค้นหาโดยสิ้นเชิง เพราะไม่พบแม้แต่เงาของเรือทั้ง 15 ลำที่สูญหายไป และนั่นก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่ได้มาจากบริษัทประกันภัยเอกชน ที่ต้องจ่ายประกันไปจนแทบบริษัทแทบล้มละลาย นำมาซึ่งความงุนงงสงสัยแก่ผู้ที่อยู่ข้างหลังและเฝ้ารออย่างมีความหวังแต่กลับสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิง ภายหลังเรือ15ลำหายสาบสูญไป พร้อมกับลูกนาวีถึง900นายด้วยกัน หลังเหตุการณ์ผิดปกติมากมายที่เกิดขึ้นหน้าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหรือดินแดนปีศาจแห่งนั้นหลายต่อหลายครั้ง ทุกคนต่างก็ตระหนักและได้พิจารณากันอย่างรอบคอบในการเดินเรือ หรือแม้แต่บินข้ามผ่านน่านฟ้าแห่งนั้นในแต่ละครั้ง แต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกอันน่าประหลาดใจเหล่านั้นก็ยังคงเกิดขึ้นอีกหลังจากนั้นครับ โดยมีการหายสาบสูญของฝูงบินขับไล่ทิ้งระเบิดนาวีสหรัฐ โดยตามบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ว่ากันว่าเครื่องบินลำนี้นับเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ TBM ของนาวีสหรัฐอเมริกา ซึ่งในหนึ่งฝูงบินจะมีถึง5เครื่องด้วยกัน ในครั้งนั้นเมื่อหนึ่งฝูงบินพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องทั้งหมดรวม14นาย ได้ออกทำการบินเพื่อฝึกซ้อมการทิ้งระเบิดเหนือดินแดนสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาซึ่งอยู่ห่างจากฐานทัพฟอร์ตลอเดอร์เดลประมาณ225ไมล์ และแล้วฝูงบินทั้ง5ลำก็หายสาบสูญไม่เหลือแม้แต่เงา นาวีสหรัฐส่งเครื่องบินผู้ประสบภัยมาร์ตินมาริเนอร์แบบ PBM ซึ่งเป็นเครื่องบินน้ำ2เครื่องยนต์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำเครื่อง13นายเพื่อออกตามหา ต่อมา PBM พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องอีก13นายก็ได้หายสาบสูญไปในลักษณะเดียวกัน เรียกว่าหายไปอย่างลึกลับ โดยขาดการติดต่อกับหอบังคับการ จนสุดท้ายแล้วก็ไม่เหลือแม้แต่เงาให้เห็นอีกเลย หลายๆสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานั้นถ้าเปรียบเป็นการฆาตกรรม มันก็คือการฆาตกรรมต่อเนื่องดีๆนี่เองครับ คือเริ่มจาก1และ2และเรื่อยไปเหมือนไม่มีจบสิ้น และอย่างไรก็ดีไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้น จะเกิดขึ้นด้วยเหตุบังเอิญอุบัติเหตุหรือเป็นเพราะดินแดนสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้น มีอาถรรพ์จริงๆก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นบนสถานที่จริงที่นั่น ที่ซึ่งกาลเวลาไม่เคยทำลายเรื่องราวและความทรงจำอันโหดร้ายของมนุษยชาติในเวลานั้นได้เลย แน่นอนครับว่าไม่ว่าจะเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตาม แต่โดยแนวโน้มของสถิติการสูญหายที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ก็อาจบอกเราได้ว่า นับตั้งแต่ปีค.ศ. 1800 จนถึงปีค.ศ. 1976 นั้น ได้มีเรือและเครื่องบินที่หายสาบสูญไปในเบอร์มิวดาแล้วเป็นจำนวน143 รายรวมชีวิตมนุษย์อยู่ในราว 2,101 คน ซึ่งนับว่าเป็นจำนวนไม่น้อยเลย ที่ผู้คนเหล่านั้นต้องสังเวยชีวิตไปกับดินแดนอาถรรพ์สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ครับ อย่างไรก็ตามยังมีเรื่องเล่าในตำนานเล่าขานกันถึงผู้รอดชีวิตออกมาได้ ซึ่งแม้จะเป็นเพียงข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากบรรดาที่ผู้บังเอิญรอดตาย หรือหลบหลีกกับดักเหล่านั้นมาได้ โดยบันทึกการติดต่อครั้งสุดท้ายด้วยวิทยุติดตามตัวของผู้ที่สูญหายไป ได้มีรายงานอยู่หลายชิ้นครับที่น่าสนใจ ซึ่งรายงานที่พบเป็นประจำก็คือการขัดข้องอันเกิดขึ้นกับเครื่องมือนำร่องต่างๆอันได้แก่รายงานทางวิทยุครั้งสุดท้ายก่อนการหายสาบสูญไปของนักบินนาวีร้อยเอกเทเลอร์ ซึ่งในครั้งนั้นเขาได้ส่งวิทยุติดต่อแจ้งเข้ามายังหอบังคับการบินที่ฟอร์ตลอเดอร์เดล Naval Air Station ในขณะที่กำลังบินกลับจากการฝึกบินตามปกติ โดยเขาได้แจ้งเข้ามาด้วยวิทยุความถี่ฉุกเฉินว่า เข็มทิศหมุนอย่างบ้าคลั่งผมจับทิศไม่ถูกและผมไม่ทราบตำแหน่งเลยว่าผมอยู่ที่ไหน และนั่นก็เป็นประโยคสุดท้ายตามรายงานที่ถูกบันทึกเอาไว้จากนักบินครับ ก่อนที่เสียงนั้นจะขาดหายไป และแน่นอนครับว่าจากนั้นมาร้อยเอกเทเลอร์กับเครื่องบินของเขาก็ไม่ปรากฏตัวที่ไหนอีกเลย เรียกว่าเป็นการสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยและชั่วนิรันดร์จริงๆ แต่นั่นก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการศึกษาหาข้อมูลประการที่หนึ่งที่ทำให้หลายๆฝ่ายได้ทราบว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นน่าจะมีพลังงานบางอย่างที่มีผลกระทบกับเครื่องมือนำทางในการบินไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศเครื่องวัดความสูงเครื่องวัดความเร็ว รวมไปถึงเครื่องมือสื่อสารต่างๆอีกมากมาย ที่จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครกล้าฟันธงลงไปว่ามันคืออะไรกันแน่ ทุกคนรู้แค่เพียงว่ามันคืออำนาจลึกลับที่มีผลกระทบกับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดที่ทั้งเรือและเครื่องบินที่ผ่านไปในบริเวณนั้นต้องได้เจอ โดยเฉพาะเข็มทิศแม่เหล็กที่สำคัญต่อการเดินเรือและการบินเป็นอย่างมาก ในท่ามกลางความสับสนหลายฝ่ายต่างพากันวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์สาบสูญเหนือพื้นที่อาถรรพ์สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ากันไว้มากมาย บ้างก็ว่าอาจเกิดความสับสนขึ้นกับประสาทความรู้สึกในการรับรู้ทั้ง5ของผู้ที่หลุดเข้าไปในดินแดนอาถรรพ์ซึ่งส่งผลทำให้ผู้นั้นรู้สึกงุนงงสับสนต่อเหตุการณ์และที่สุดคือสูญเสียความรู้สึกในเรื่องเวลาและการทรงตัว ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ส่งผลกระทบต่อเครื่องมือนำทางทำให้เสียการควบคุมในเวลาดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์เรื่องระบบไฟฟ้าที่คาดว่าน่าจะถูกรบกวนอย่างรุนแรง ทำให้การติดต่อสื่อสารทางวิทยุได้ถูกตัดขาดไปแบบเฉียบพลัน อย่างไรก็ดีเหล่านี้เป็นเพียงข้อมูลที่หลายฝ่ายได้พบเสมอ จากรายงานครั้งสุดท้ายของผู้ที่หายสาบสูญไปในดินแดนอาถรรพ์แห่งนั้นครับ ซึ่งรายงานดังกล่าวนอกจากร้อยเอกเทเลอร์ที่ได้เคยมีบทบันทึกข้อความเอาไว้ก็ยังมีรายสุดท้ายสุดซึ่งเป็นจ่าฝูงอย่างร้อยเอกโรเบิร์ตคอสที่ได้รายงานเอาไว้ จากรายงานดังกล่าวเมื่อได้ฟังจากวิทยุณฐานทัพภาคพื้นดิน มีเรื่องเล่ากล่าวกันต่อมาว่าเป็นรายงานด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือด้วยความตกใจสุดขีดของร้อยเอกโรเบิร์ตคอส คล้ายๆเป็นการออกคำสั่งไกลๆว่า ขออย่าให้มีใครตามผมมา และขอให้แยกย้ายกันออกไปแยกกันออกไปให้หมด หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีเสียงวิทยุรายงานมาสู่ฐานทัพภาคพื้นดินก็ถูกตัดขาดในทันทีเช่นเดียวกัน หลายกระแสกล่าวว่า ลักษณะเหมือนกับมีใครไปปิดเครื่องส่งข้อความของเขา มากกว่าจะปิดสัญญาณนั้นด้วยตนเอง ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่ร้อยเอกโรเบิร์ตคอสจะบินเข้าไปพบกับอะไรสักอย่าง ที่จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครทราบได้ ว่าอะไรหรือสิ่งใดกันแน่ ที่ทำให้เขารู้สึกสะพรึงกลัวถึงขั้นสั่งลูกฝูงไม่ให้บินตามเข้าไปเช่นนั้น อีกทั้งบางกระแสที่เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันต่อมา ก็กล่าวกันเอาไว้ว่า จากเสียงวิทยุโต้ตอบกันระหว่างจ่าฝูงกับลูกฝูงของเขา แม้จะได้รับฟังไม่ชัดเจนนักเพราะเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงที่ขาดหายและมีคลื่นแทรกรบกวนอยู่ตลอดเวลา ทำให้พอจับใจความได้เพียงแค่บางตอนเท่านั้นว่า ในขณะนั้นฝูงบินที่ 19 กำลังหลงเข้าไปในสภาพบรรยากาศอันผิดปกติและแปลกประหลาดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเสียงของจ่าฝูงในขณะนั้นค่อนข้างดังชัดเจนอยู่ตอนหนึ่งว่า เขามีความสงสัยว่าได้หลงทางเข้ามาในที่แห่งหนึ่ง ที่ทำให้อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมแถวนั้นจึงมีแต่หมอกสีขาวเรืองแสงเต็มไปหมด แม้แต่ผืนน้ำก็ยังเป็นสีขาว อีกทั้งเขายังมองไม่เห็นท้องฟ้ามันขาวโพลนไปหมดจนไม่แน่ใจว่าหลงทางเข้าไปอยู่ที่ไหนกันแน่ แม้แต่เข็มทิศเองก็หมุนติ้วไปหมดเลยในเวลานั้น การรายงานด้วยเสียงอันตื่นตระหนกเกิดขึ้นในกรอบเวลาสั้นๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบหายไป พร้อมๆกับฝูงบินที่ 19 ที่หายสาบสูญไปจากโลกอย่างไร้ร่องรอยในเวลานั้นด้วย ความน่าสะพรึงกลัวของอาถรรพ์ของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมจึงมีเรื่องเล่าและเรื่องราวอีกมากมายที่หลายคนเล่าต่อกันมา ด้วยภายหลังจากฝูงบินที่ 19 จะหายสาบสูญไปในพื้นที่อาถรรพ์แห่งนั้นแล้ว ก็ยังมีการรายงานการหายตัวไปอย่างลึกลับของเครื่อง 727 ที่ว่ากันว่าได้หายวับไปจากจอเรดาร์ของสนามบินไมอามี่ ขณะที่เครื่อง 727 ลำนั้นกำลังปักหัวลงสู่สนามบินของสายการบิน National Airlines เป็นการบินดำดิ่งลงมาผ่านเข้าหมู่เมฆขาวก้อนเล็กๆก่อนหายวับไปจากจอเรดาร์อย่างไร้ร่องรอย แน่นอนครับว่าการหายไปในครั้งนั้นบรรดาพนักงานหอบังคับการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ทุกคนต่างมีความพยายามในการวิ่งกันให้วุ่นเพื่อกดปุ่มสัญญาณเตรียมลงจอดฉุกเฉิน บางคนก็ใช้กล้องส่องทางไกลมองออกไปนอกหอบังคับการเพื่อมองหาแต่ไม่มีใครเห็นอะไรนอกจากก้อนเมฆก้อนนั้น และที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้นก็คือหลังจากนั้นไม่นานได้ปรากฏภาพใหม่ขึ้นบนจอเรดาร์ภาคพื้นดิน เป็นภาพของเครื่องบิน727ที่ได้บินลงตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่ทั้งนักบินและผู้โดยสารเครื่อง727ต่างรู้สึกแปลกใจไปตามๆกันเมื่อเห็นว่ามีรถดับเพลิงรถพยาบาลรถกู้ภัยต่างวิ่งตามกันมาห้อมล้อมกันเต็มไปหมดในขณะนั้น จากเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีการพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ชวนระทึกขวัญที่เกิดขึ้น โดยนักบินได้กล่าวว่าพวกเขาและผู้โดยสารทั้งหมดบนลำไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่าได้ขาดหายไปถึง10 นาทีจากภาคพื้นดิน เพราะระหว่างที่อยู่บนท้องฟ้ามันมีเหตุการณ์ประหลาดอยู่เพียงแค่นิดเดียวที่เขาพบว่า มีเมฆก้อนหนึ่งที่ดูสว่างผิดปกติธรรมดาจากที่เคยเห็น คล้ายๆกับมันมีการเรืองแสงในตัวเองได้ แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการบินของเขา จึงไม่ได้มีการรายงานสิ่งใดโดยหลังจากนั้นเพียง3 วินาทีเขาก็หลุดจากเมฆก้อนเล็กนั่นทะลุเมฆลงมาสู่เส้นทางลงปกติได้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นแม้วันเวลาจะผ่านเลยมากว่าหลายร้อยปีแล้วก็ตาม เรื่องราวในตำนานของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไร้ร่องรอยและคำตอบที่แท้จริง แม้มีหลายฝ่ายระดมสมองวิเคราะห์กันไว้มากมายแต่ก็ยังไม่มีคำตอบไหนที่ทำให้มนุษย์เราเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ถึงเรื่องราวธรรมชาติหรือความลี้ลับอาถรรพ์อันเกินจะคาดเดานั้นได้ บ้างก็บอกว่าเมื่อมีกระแสน้ำอุ่นจากเส้นศูนย์สูตรไหลขึ้นไปทางเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกปะทะกับกระแสน้ำเย็นที่ไหลลงสู่ทางใต้จากขั้วโลกเหนือ การปะทะกันนั่นเองที่ทำให้เกิดการแบ่งตัวกันของระดับน้ำเป็นชั้นๆ ชั้นบนจากผิวน้ำลงไปสู่ความลึกประมาณ 500 ถึง 1,000 ฟุตจะเป็นกระแสของน้ำอุ่น ลึกลงไปจากนี้ก็จะเป็นชั้นของกระแสน้ำเย็น ทั้งสองชั้นมีทิศทางการไหลของน้ำสวนทางกันซึ่งอยู่ในระดับความลึก 500 ถึง 1,000 ฟุตจะเกิดการอัดแน่นของกระแสน้ำมีการขัดถูกันและมีการถ่ายเทอุณหภูมิกันอย่างมากมายมีการถ่ายเทขัดสีกันของประจุไฟฟ้าสถิตขึ้นเป็นจำนวนมหาศาลหลายพันล้านโวลต์จึงเกิดการเหนี่ยวนำของสนามไฟฟ้าเป็นผลกระทบตามมาประกอบกับการผันแปรของสนามแม่เหล็กโลกซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ซึ่งนั่นก็คือแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่หลายคนอาจมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้และอยู่ในหลักเกณฑ์พอสมควร นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มยังได้ค้นพบการก่อตัวของก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นฟองก๊าซขนาดมหึมา ที่เชื่อว่าสามารถทำให้เรือและเครื่องบินที่แล่นผ่านเสียการควบคุม ก่อนที่จะจมดิ่งสู่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เรื่องนี้มีคำกล่าวจากศาสตราจารย์โจเซฟโมนาแกน หนึ่งในสองผู้วิจัยงานศึกษาไขปริศนาดังกล่าว ได้เคยกล่าวเอาไว้ครับว่า เขามั่นใจว่าบริเวณนั้นมีก๊าซมีเทนจำนวนมากปะทุเป็นฟองก๊าซขนาดใหญ่ แล้วแตกตัวเหนือบริเวณดังกล่าว ต่อเมื่อก๊าซเหล่านี้ขึ้นสู่พื้นผิว มันจะทะยานสู่อากาศ และขยายตัวเป็นวงกว้าง แล้วก่อตัวเป็นฟองก๊าซขนาดยักษ์ หากเรือลำใดแล่นผ่านมายังบริเวณนั้น แน่นอนว่าเรือก็จะเข้าไปในฟองก๊าซที่มีขนาดใหญ่ จนทำให้เรือเสียการควบคุม และจมสู่ทะเลในที่สุดนั่นเองครับ และก็เช่นเดียวกัน หากฟองก๊าซที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ เพียงพอที่จะครอบคลุมความหนาแน่นระดับสูงได้ ก็จะสามารถทำให้เครื่องบินที่อยู่บนน่านฟ้าเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนั้น เสียการควบคุม และดิ่งลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็ว ด้วยทฤษฎีเดียวกันครับ แต่หากจะมองว่าเป็นเรื่องลี้ลับ ความมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลนั้น ก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาอย่างไม่รู้จบ หลายคนกล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นพิภพและสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลนั้นมีอยู่จริง โดยเฉพาะใต้พื้นน้ำลึกเป็นพันๆฟุต ในหลายส่วนของพื้นมหาสมุทรทั่วโลก ย่อมมีเรื่องราวของอาถรรพ์และสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติซ่อนอยู่เสมอ ไม่เว้นแม้แต่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ ที่หลายคนต่างเชื่อว่า เคยมีอาณาจักรแอตแลนติกอันรุ่งเรือง ด้วยอารยธรรมมาก่อน ก่อนที่เมืองทั้งเมืองจะได้จมหายอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรแอตแลนติกที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ก็อาจจะเป็นได้ อย่างไรก็ดี เราทุกคนอาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป หลังการฟังเรื่องเล่าในตำนานของพื้นที่อาถรรพ์สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้กันไปแล้ว เพราะแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ และไสยศาสตร์นั้น มักเป็นเส้นทางคู่ขนานกันอยู่เสมอ ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับฟัง การอ่าน และการวิเคราะห์ อ่านมาจากความคิดของเราผสมผสานกันไปด้วยเสมอ แต่แน่นอนครับว่า หากเรามองว่ามันคืออาถรรพ์สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็เปรียบเสมือน ดินแดนปีศาจที่สามารถกลืนกินเรือทุกลำ รวมถึงเครื่องบินที่บินอยู่เหนือน่านฟ้า เมื่อแล่นผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ได้นั่นเองครับ